ตองใช้สี่ห้าร้อย
อย่างเดียวกันบ้านใส่หมดเลยแล้วเทน้ำครึ่งเดียว ง่ายกว่าไหม
แล้วลายเต็มเลยลาย
เออ
เอางั้นไม่ได้
นะเดี๋ยวกะยากนะเออ
ไร่เท่าไหร่
ค่ะ
ไร่เท่าไหร่
น่าจะไร่ละห้าสิบ
ไร่ห้าสิบบาท
ค่ะ
สองร้อยสามร้อย เอาไปปล่อย
ทำก่อนรวยก่อนเนี่ยแบบเนี้ยได้รถเกี่ยวนะเห็นไหม
จ้ะ
เนี่ย มันทันสมัยนะ
โอ้มันยุบจรวดแล้ว
เออมึงไม่ต้องอ่ะฉีดเองแล้วจ้างให้ดีกว่า
แน่นอน
เออ
รู้ว่าวันนั้น
เอ็งไปติดต่อกับใครมา
ได้เทพมันฉีดน้ำอย่าเทืองนะ รถ พวกพี่เชาเขาเนี่ย
เอาไหน เขา
กำนันเชา
ฮะ
กำนันเชา
น่าสิ อยู่ที่ไหน
ก็หมู่บ้านโสมนัสมสี่
อ่ะโถพาพวก พวกตาน้อยอะมั้งที่กระเช้าแล้วก็
คนละเช้ากัน
เหรอ
มีเช้ารุ่นรุ่นเดียวฉันนี่เอง
เหรอ อ๋อไอ้ที่เพียงเอามาฉีดไปก่อนแล้ว
โอ้ไปเมื่อวานบอกได้เลยแต่ต้องรอรถเขานะมาพอดีถึงการเอา
เหรอ อันนี้เราก็ติดต่อโทรไว้
น้ำร่วมน้ำ
หนึ่งอย่าง
แต่การฉีดนี่มันดีกว่ามันเกลี้ยงนี่ดีกว่าลงโคนเลยใช่ ผมฉีดได้แต่ยอดนิ้ว
แล้วทำไมไม่เอาน้ำที่ร่อง
น้ำเที่ยวเอาได้ไงเขาดูอย่างนี้เนี่ยแม่ในนา
ไม่รู้นึกว่าทำไมว่าน้ำนู่นมันใสดี ทีนี้ไอ้คนรับจ้างก็จะหายากแล้วสิเนี่ย ใครก็จ้างกันนี่ดีกว่า
เวลาสายไปเวลา เวลา สายแล้วนะ อันนี้ไม่สายโอ้ถึงหมดเลย
ถึงถึงพอดีค่ะ
ยา
อันนี้เป็นรถฉีดยาอู่ ช.รุ่งเรืองพัฒนานะคะ ฟุ้งไหมคะฟุ้งไหมคะฟุ้งไหม
แบบนี้ไปกลับหมดเลยนะ แบบนี้ไปกลับหมดเลย เพราะทางนู้นมันก็ฟางฟางนี้หน่อยเดียว
นี่สมัยใหม่เลย สมัยใหม่เลยไวๆ
ไหนใหม่นะ
เนี่ยเนี่ย
ไอ้นี้ก่อนก็รวยไหวนะเจ๊นะ
ค่ะ <laughs>
ขอหมายโทรแล้วนะแล้วเขา
ของสามไม่มี
ทันทีแล้วก็โทร
อ๋อคลองสามไม่มีเหรอคะ
ไม่ต้องอะเราไม่ต้อง
ไม่มีรถเกี่ยวยังไม่มีเลย
อ๋อ
เขาไม่เล่นกัน
อะไร
ไม่ดังของสี่ของห้าของหกรถเกี่ยว
เขามีเนี่ยนะ
รถเกี่ยวอ่ะ ของสามมีทีแรกรุ่นแตะก่อนที่ใช้ห้องโซ่อ่ะ ยี่สิบกว่าปีแล้วรุ่นนู้น
ถ้าเห็นเองยืดอ่ะ ถ้าเขาคงใช้รถแบบนี้หรอวะ เห็นเลี้ยวตรงหน้าบ้านเลี้ยวเข้าซอยเนี่ย
ห้าแสนนี่ ไอ้นี่ฮะใบตัดใบตัดเป็นแสนนะมั้งเป็นไหม
ใบตัดชุดใบตัดเจ็ดหมื่นห้า
อ่า อ่า
ค่ะ เจ็ดหมื่นห้า
แล้วเราไม่เอาตรงนี้มันก็ลดไปได้บานเลย
ค่ะ
ไร่ละห้าสิบบาทนะ
จ้ะ พอกับคนละเนี้ย
พอกัน
จ้ะ
โอ้แล้วดูสิลงยันโคนด้วยแล้วถี่ด้วยนะ
จ้ะ
นี้เขาเล่นแบบนี้กันหมดแล้วที่ไหนมีบ้านเราเนี่ย
เออ
ยังไม่อยากจะนิยมกัน
ใช่รถมันไอ้นั่นคนมันหายาก
เนี่ยถ้าหาเอามีรถคันนี้นะคนติดต่อไอ้พวกฉีดยามันคงบ่นแล้ว
อืม
<laughs>
ที่มันจะได้ไม่ได้ใช่เปล่า
จ้ะ
เหม็นยา
เหม็นยาเหม็นยา
เอาละเหม็นยา
เหม็นตัวนี้เหม็นหน่อย
เชื้อราเหรอคะ
เชื้อราด้วยกับ หนอนพวกหนอนกอแมลงแมลง
อ๋อ
ข้าวนี่ชอบเป็นเชื้อรา
อืม
ถูยังไม่ใส่ปุ๋ยเลยกินแล้วเจ๊เนี่ยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดเลยเนี่ย
อันนี้เหลือเศษอยู่นิดหนึ่งนะคะเลยต้องถอยหลังกลับเพราะว่า ไม่อยากให้รอยเยอะค่ะ นาหล่มมากเลยนะคะนานี้ เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้เป็นหนึ่งแปลงแล้วค่ะหนึ่งแปลง หล่มมากคนขับนะบอกหล่มมาก ลมจังใดอูชอรุ่งเรืองก็บ่หวั่นเด้อ ไหวอยู่ไหวอยู่
ลมไม่มีร่องเลยอ่ะ เออ ลมจัดไปไหน อาจจะไม่มีลมดีกว่าเจ็บแขน ลมมากนะที่อย่างก็ได้ เละ
ย้ายนานะคะย้ายนาไปอีกหนึ่งนานะคะ
มันไม่เป็นร่องเลยอ่ะ ระวังนะครับ ไม่ได้มาง่ายมาง่ายอะไรนะ ลมแรงเลย แรง เออ เหมือนจะสะดวกสบายดีกัน
ไปค่ะ ย้ายนากันนะคะ เดี๋ยวจะไปฉีดอีกนาหนึ่งนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับรถฉีดยาอูชอรุ่งเรืองพัฒนา ฝากติดตามรถฉีดยาอูชอรุ่งเรืองพัฒนาไว้ด้วยนะคะ กับรถฉีดยาพ่นปุ๋ยพ่นข้าวตัดใบข้าวสามสูบสี่สูบปั๊มใหม่ปั๊มเก่าสอบถามได้เลยนะคะ ที่ศูนย์เก้าแปดนะคะ สามเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดสองเจ็ดนะคะ ถึงเจ๊อุ้ยเลยนะคะ หรือ inbox สอบถามได้ที่ Facebook อูชอรุ่งเรืองพัฒนาแล้วก็ YouTube นะคะ YouTube รถฉีดยาชอรุ่งเรืองพัฒนาค่ะ